อ่ะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะกุใดด้วยสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ฮะนะครับมื่อนี้เลิกงามยามดีนะครับ หลังจากที่ เก็บเกี่ยวเขานาปีเสร็จเรียบร้อยขึ้นยุงช้างเรียบร้อยนะครับผม แถวบ้านผมผมจะมีพิธีกรรมอย่างหนึ่งนะครับ คือพิธีกรรมแบ่งเขานะครับผมแบ่งเขาให้กับ พี่ปู่ย่าตาตายายพี่ไรพี่นานะครับผม เอฟ ซี นะ ก็เป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมานะครับผม อ่าเชื่อว่าเขาที่เราได้มากอะ เอ่อพี่ไรพี่นาพี่ปู่ย่าตายายเรามีส่วนในการดูแลเบิ่งแยงนะครับผม น้ำทาสมบูรณ์อย่างก็เพิ่นมีส่วนครับก็เป็นการขอบคุณไปนำนะครับขอบคุณแล้วก็แบ่งเขาให้เพิ่นนำนะครับผม ซึ่งแต่ละสถานที่อาจจะบ่คือกันนะครับ แต่ว่าชาวนาส่วนมาก เอ่อเฮ็ด พิธีกรรมคือกันนะครับ เอฟ ซี นะบางทีก็เป็น เอ่อพระแม่โพสพนะครับ บางทีก็ผีตาแหกบางทีก็ผีไรผีนานะครับ อ่ะวันนี้เรื่องงามยามดีนะครับผม เป็นการแบ่งเขาให้เพิ่นนะครับผมแบ่งเขาให้เพิ่นนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับเป็นภาษาโซ่ครับเป็นภาษาบ้านผมนะครับผมบ่ได้แปลให้เบิ่งนะครับ นะครับผมกับเบิ่งภาพเบิ่งประกอบเอานะครับผมชมคลิปเลยครับ
อืม
ตอนนี้เพิ่งเตรียมสถานที่นะครับผมเตรียมสถานที่
เอ๊ะ
เคลียร์ให้สะอาดสะอาดนะครับ
อยู่เยอะ
นี่คือหัวหน้าใหญ่เพิ่นพอผมเองนะครับผม เอฟ ซี นะ เพิ่นเป็นผู้นำผีผู้นำหัวหน้าครับหัวหน้านะครับผม นำไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ย
พามาแบ่งเขาให้กับพี่ไรพี่นาพี่ปู่ย่าตายายเฮานะครับ
โอ้เบ้ ผมไปวิ่งไปยังไงไปไปนี่เลย
นี่นะครับผม
สวัสดีเลย